เรื่อง
เรื่อง
หวยสามตัวก็ได้
เด็กชายอะไรนะ
ลูกมะกรูด
เหลินแหลม อะไรนะ
เหยิม
เหยิมแหยอะไร
เด็กชายเหยิมกับเด็กชายแหยม
เด็กชายเหยิมขนาด
เยอะมาก
เอาแปะเหยียบเลยค่ะ
แปะเหยิมแปะเหยิม ชื่อนิทานเรื่องอะไรคะ
ใช่ไม่ใช่แปะ
แปะเหยิมเอาเปล่าเจ๋ง
ไม่เอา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 
เรื่องต้นมะม่วง
เอา
ต้นมะม่วงกับเด็กชาย ตัวน้อยๆ
ตัวเหมือนมดเลย เอา
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
เยี่ยม แตงโมดีกว่า
เงียบทำไมไม่เงียบหมดฟัง
นะคะ มีต้นมะม่วงใหญ่อยู่ต้นหนึ่งต้นมะม่วงต้นนี้ ออกผลเต็มต้นเลยใบก็ดกหนานะคะแล้วก็ลำต้นเนี่ยใหญ่ ร่มครึ้มนะคะแล้วก็มีเด็กชายเล็กๆคนหนึ่ง เด็กชายเล็กๆคนนี้ก็ชอบไปวิ่งเล่น รอบๆต้นมะม่วง ใต้ต้นมะม่วงปีนขึ้นไปบนต้นมะม่วงเก็บลูกมะม่วงกิน บางทีก็เผลอหลับไป บนคาคบของต้นมะม่วง นะคะ ต้นมะม่วงมีความสุขมากๆเด็กผู้ชายคนนี้ก็มีความสุขมากๆนะคะเพราะเวลาที่เขาเหนื่อย เวลาที่เขาร้อนเขาก็ทำไมคะ ไปหลบใต้ต้นมะม่วง กอดต้นมะม่วงให้อบอุ่น เวลาที่เขาหิวเขาก็ปีนเก็บลูกมะม่วงมากิน ใช่ไหมคะต้นมะม่วงก็ดีใจ ที่เด็กคนนี้มีความสุข วันเวลาผ่านไปเด็กผู้ชายคนนี้ก็ค่อยๆเติบโตขึ้น นะคะ เด็กผู้ชายคนนี้พอเติบโตขึ้นเขาก็ไม่ได้มาวนเวียนไม่ได้มาเล่นที่ต้นมะม่วงอีกเลย ต้นมะม่วงก็เพียงแต่คิดถึง เอ๊ะไปไหนนะเด็กผู้ชายน้อยๆคนนี้ไปไหนนะ ระยะหลังมานี้ ไม่เห็นเขาเลย นะคะ จนกระทั่งวันหนึ่ง เด็กผู้ชายคนนี้ก็กลับมาที่ต้นมะม่วงอีกแต่เที่ยวนี้เขาไม่ใช่เป็นเด็กผู้ชายตัวเล็กๆอีกแล้ว เขาเป็นเด็กหนุ่ม เด็กหนุ่มเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วนะคะเขาก็มาที่ต้นมะม่วง มาที่ต้นมะม่วงต้นมะม่วงดีใจมากก็ถามเด็กหนุ่มคนนี้ว่า สวัสดี เธอจะมาเล่นกับฉันเหรอ เด็กผู้ชายคนนี้บอกว่าฉันโตแล้วฉันไม่มาเล่นกับเธอแล้วล่ะ แต่ตอนเนี้ยฉันอยากจะได้เงิน ไปซื้อของที่ฉันอยากได้ ต้นมะม่วงก็บอกว่าฉันไม่มีเงินให้เธอหรอก แต่เธอเก็บลูกมะม่วงของต้นฉันไปได้นะ เอาไปขายแล้วเธอก็จะได้เงินเพื่อเอาไปซื้อของเล่นที่เธออยากได้ไงล่ะ ผู้ชายก็ดีใจมาก ปีนขึ้นไปบนต้นมะม่วงเก็บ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 ลูกมะม่วงจนหมดต้นเลยนะคะ แล้วเขาก็เอาผลมะม่วงที่เขาเก็บได้ไปขาย ได้สตางค์ซื้อของเล่นตามที่เขาต้องการ หลังจากนั้นเด็กผู้ชายคนนี้ก็หายไปอีก นานมากเลย ต้นมะม่วงก็ได้แต่คิดถึงว่าเอ๊ะเด็กผู้ชายคนนี้ไปไหนแล้วนะ นะคะ ในที่สุดเด็กผู้ชายคนนี้ก็กลับมา เขาไม่ใช่เด็กผู้ชายอีกแล้ว เขาเป็นชายหนุ่มแล้วนะคะ ต้นมะม่วงก็ถามอีก เธอจะมาเล่นกับฉันเหรอ ต้นมะม่วงดีใจทุกครั้งที่เห็นเด็กคนนี้กลับมาใช่ไหมคะ ต้นมะม่วงก็ถาม เธอจะมาเล่นกับฉันเหรอ เด็กนี้ไม่ใช่เด็กละ แต่เป็นชายหนุ่มละ ชายหนุ่มเขาก็บอกว่า ฉันไม่มีเวลามาเล่นกับเธอแล้วล่ะตอนเนี้ย ฉันเพิ่งจะสร้างครอบครัว ฉันมีครอบครัว แต่ตอนนี้ฉันมีเรื่องกลุ้มใจมากเลย ต้นมะม่วงก็ถาม เธอกลุ้มใจเรื่องอะไรล่ะ ฉันกำลังจะสร้างบ้าน แต่ฉันไม่รู้จะหาอะไร ไปสร้างบ้านของฉันน่ะสิ ฉันกำลังมีครอบครัวใหม่ ต้นมะม่วงก็ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เธอเอากิ่งก้านของฉันที่ฉันมีตัดออกไป เธอไปสร้างบ้านได้เลย ชายหนุ่มคนนี้ก็บอกจริงเหรอ ต้นมะม่วงจริงสิ ฉันยินดีให้เธอ ชายหนุ่มก็ตัดกิ่ง ต้นมะม่วงออกไปจนหมดเลยนะคะ เอาไปสร้างบ้านลากกิ่งปุ๊บก็หายไป เที่ยวนี้ชายหนุ่มคนนี้หายไปนานมากๆ ต้นมะม่วงก็คิดถึงเหลือแต่ลำต้นอยู่คนเดียว เศร้าสร้อยคิดถึง เด็กน้อยคนหนึ่งที่เคยมาป้วนเปี้ยนมาเล่นอยู่นะคะ แต่ก็ไม่กลับมาเลย จนกระทั่งเวลาผ่านไปนานมากๆนะคะ เด็กหนุ่มคนนี้ได้กลับมาไม่เป็นหนุ่มอีกแล้ว นะคะ เริ่มมีอายุมากแล้วนะคะ กลับมาต้นมะม่วงดีใจ ต้นมะม่วงก็ยังจำเขาได้ ก็ถามว่า เธอจะมาเล่นกับฉันเหรอ
ไม่
ใช่ ตอนนี้เขาไม่เป็นชายหนุ่มแล้ว เขาเริ่มเป็นชายสูงอายุแล้ว เขาก็บอกว่าโอ้ ฉันแก่เกินไป ฉันเหนื่อยมาก ชีวิตฉันเหนื่อยมาก ฉันต้องดูแลเลี้ยงดูครอบครัว
ไม่
เลี้ยงดูลูกและภรรยาของฉัน ตอนนี้ฉันอยากจะล่องเรือออกไปไกลๆ ไปหาที่สงบสงบ ต้นมะม่วงก็ยังใจดีนะ ฉันจะช่วยยังไงเธอได้ดีล่ะ เธอตัดลำต้นของฉันไปก็แล้วกัน แล้วเธอเอาลำต้นฉันไปสร้างเป็นเรือ นะชายคนนี้ก็ดีใจมาก ตัดลำต้นของต้นมะม่วงไปเหลือแค่ตอกับรากติดอยู่ที่พื้นดิน เขาก็จัดการเอาลำต้นมะม่วงไปขุดเป็นเรือ แล้วก็หายไป นานมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ต้นมะม่วงมีลำต้นอยู่ไหมคะ
ไม่
ไม่มี แล้วมีกิ่งก้านอยู่ไหม
ไม่
ไม่มีนะคะ เหมือนเหลือแค่ตอแล้วก็เหลือรากที่กำลังจะตาย ต้นมะม่วงก็ยังคงมีชีวิตอยู่นะคะ นานเวลาผ่านไปนานหลายสิบปี ตอนนี้มีชายแก่คนหนึ่ง กระย่องกระแย่งกระย่องกระแย่งมาที่โคนของต้นมะม่วง ต้นมะม่วงดีใจมากเลย ที่เจอเขาอีก ต้นมะม่วงก็ยังจำเขาได้นะคะ ก็ถามโอ้ เธอจะกลับมาเล่นกับฉันเหรอ ชายแก่คนนี้บอกว่า ฉันแก่มากแล้ว ฉันไม่มีแรงเล่นอีกแล้ว ตอนนี้ฉันอยากจะนอนพักผ่อน แล้วหลับให้สบายให้ยาวนานไปเลย ต้นมะม่วงก็บอกว่า ตอนนี้ฉันก็ใกล้จะตายแล้วเหมือนกัน รากของฉันกำลังจะเน่า แล้วก็จะตายไปเหมือนกัน เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เธอมาพิงที่โคนต้นของฉันสิ แล้วเธอก็พัก แล้วก็หลับตาซะให้สบายนะคะ ชายหนุ่มไม่เป็นชายหนุ่มละ เป็นคนแก่ละ คนแก่คนนั้นก็นั่งพิงโคนต้นมะม่วง แล้วก็หลับสนิท หลับไปไม่มีวันตื่นเลย พร้อมๆกับต้นมะม่วงทำไมคะ
ค่ะ
ก็ค่อยๆตายไปนะคะ เรื่องนี้ใครรู้บ้างว่าต้นมะม่วงเปรียบเสมือนอะไร
แม่ พ่อแม่
เปรียบเสมือนอะไรคะ
พ่อแม่
เปรียบเสมือนพ่อแม่ แล้วเด็กผู้ชายที่เติบโตจนกระทั่งกลายเป็นคนแก่คือใคร คือใครคะ
ลูก
คือลูก เห็นไหมคะ ต้นมะม่วงก็คือพ่อแม่ พ่อแม่ที่รักลูก ลูกขออะไรให้หมดเลย นะคะ รักลูกทุกเวลาไม่ว่าลูกจะเป็นยังไง นะลูกจะเดือดร้อนมาพ่อแม่ก็ยินดี ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ นะคะ จนกระทั่งในที่สุดแม้กระทั่งชีวิตของตัวเองนะพ่อแม่ก็ให้ลูกได้ใช่ป่ะเจ๋ง เศร้าไหม
ไม่เศร้า
เรื่องนี้เศร้าไหม
ไม่ค่อยเศร้า
ไม่เศร้าเลยเหรอคะ
แต่ไม่ค่อยเศร้าอ่ะ
แล้วเด็กๆนึกดูว่าโอ้โหพ่อแม่รักเราถึงอย่างเงี้ย เราเรียกร้องอะไรกับพ่อแม่ไว้เยอะแยะมากมาย
เอาต้นมะม่วง นี่คือต้นมะม่วง
ใช่ไหมคะ เด็กบางคนเนี่ยมีของใช้ของเล่นของกินเหลือเฟือแล้ว
โอ๊ยเจ็บนะ
แต่สิ่งที่พ่อแม่ให้มา
500ได้ไงไม่มีพระอาทิตย์นะ
ของเล่นของใช้ของกินเหล่านั้นก็ไม่เคยเพียงพอสำหรับลูกๆสักทีหนึ่ง เรียกร้อง อยากจะได้โน่นได้นี่ตลอดเวลาอยากได้นาฬิกาใหม่อยากได้เสื้อผ้าใหม่ที่สวยกว่าเดิมอยากได้รองเท้าคู่ใหม่อยากได้ตุ๊กตาตัวใหม่
ปากลิ้น ปากลิ้น ปากลิ้น
อยากได้รถบังคับคันใหม่ทั้งๆที่ที่บ้านก็ทำไมคะ
มีของ
มีอยู่แล้ว นะคะรองเท้าที่บ้านวางกองตั้งแต่หน้าประตูบ้านยาวขึ้นไปจนถึงบันไดข้างบนเดินบนบ้าน ก็มีแต่รองเท้าเต็มไปหมดแต่ก็ยังอยากได้คู่ใหม่ๆถามว่าเด็กๆมีขาแค่สองข้าง มีเท้าอยู่แค่สองข้างใส่รองเท้าได้ครั้งละกี่คู่
มันมีรองเท้า หนูมีแค่สองคู่
ใส่รองเท้าได้ครั้งละกี่คู่
มีแค่สอง
คนเราใส่รองเท้าได้ครั้งละกี่คู่
หนึ่งคู่
หนึ่งคู่ ใช่ไหมคะรองเท้าคู่ไหนที่ไม่จำเป็นจริงๆโอ้โหเห็นสวยมากอยากได้มากเลย
รองเท้าก็มีสามคู่
ถามว่า เราซื้อมาเยอะแยะมากมายเราก็ใส่ได้เพียงแค่ครั้งละคู่ ใช่ไหมคะตุ๊กตาที่บ้านมีเยอะแยะมากมายเลย
พี่ ซื้อตั้งแต่ตอนอยู่ ตัวละต้น
เด็กๆเล่นได้ทีครั้งหนึ่งเยอะแยะไหมคะ
มาแปะกัน ไม่เยอะ
ไม่เยอะหรอก ใช่หรือเปล่า ต้องรู้จักพอ นะคะ นาฬิกาข้อมือใส่ได้แค่ครั้งละกี่เรือน
หนึ่ง
หนึ่งเรือนจะเอาไปทำไม 4-5 เรือน 3-4 เรือน หนึ่งเรือนที่มีก็ใช้ให้มันเสียไปก่อนให้มันพังไปก่อน
หนึ่งเดือน
เมื่อมันพังมันใช้ไม่ได้แล้วค่อยซื้อเรือนใหม่ ใช่ป่ะคะ เราใส่ได้ครั้งหนึ่ง 4-5 เรือนไหม
ไม่
ไม่ใช่ นะในที่สุดของพวกนี้เมื่อเราเสียชีวิตไปเราเอาไปได้ไหมคะ
ไม่
ไม่ได้ เด็กๆรู้ไหมว่าเด็กๆตอนเด็กๆทุกคนเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เด็กๆมือเด็กๆเนี่ยกำ ออกมาจากเด็กทารกเด็กๆไปสังเกตนะคะที่บ้านใครมีน้องเล็กๆที่เพิ่งคลอดหรือใครที่กำลังจะมีน้องที่เกิดใหม่ลองไปสังเกตเด็กทารกเนี่ยมือเขาจะกำอยู่ตลอดเวลา นะคะกำอยู่เหมือนอะไร เหมือนเวลาที่เราเกิดมาไงคะ เราเห็นนู่นเห็นนี่เราก็อยากหยิบอยากจับไปซะทั้งหมด แต่ในที่สุดตอนตายไป คนตายไปมือกำไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่กำ มือทุกคนตอนเวลาตายไม่มีลมหายใจแบหมด เวลาที่เราไปรดน้ำศพของผู้ที่เสียชีวิต มือทำไมคะ
แบ
มือเขาแบหมด นะมันคือสิ่งที่สอนให้รู้ว่าเมื่อเวลาเราตายไปเราเอาอะไรไปไม่ได้ มือแบออกหมด ไม่มีสิทธิ์หยิบจับอะไรติดตัวไปเลยในขณะตาย
หายใจไม่ออก
นะคะ นี่เพราะฉะนั้นตอนนี้มีชีวิตอยู่กับพ่อแม่นะคะ พ่อแม่รักเรามาก เด็กๆก็ต้องจดจำไว้ว่าตอนชีวิตวัยเด็กๆทุกๆอย่างของเด็กๆเวลาที่หายใจเข้าออกคือพ่อแม่ใช่ไหมคะ เด็กๆเจ็บก็ร้องหาพ่อแม่ หิวก็ร้องหาพ่อแม่ ไม่สบายก็ร้องหาพ่อแม่ เดี๋ยวพอเด็กๆเริ่มโตเข้าสู่วัยรุ่น เด็กๆร้องหาพ่อแม่ไหมทีนี้
ไม่
ไม่ร้องแล้วร้องหาใคร
เพื่อน
ร้องหาเพื่อน ร้องหาแฟนใช่ป่ะ <laughs> พอโตวัยรุ่นอุ้ยมีกุ๊กกิ๊ก มีแฟน
แบบ
ไม่ฟังพ่อแม่ละ พ่อแม่จะพูดอะไรไม่ฟังแถมตวาดใส่พ่อแม่อีก เถียงอีก
ไม่เอาหรอก
มีใครเถียงพ่อแม่
ไม่เอา หนูไม่เคยอ่ะ
มีใครกรี๊ดใส่พ่อแม่
หนูไม่เคยอ่ะ
จำคำพูดนี้ไว้นะชมพู่นะคะ ครูแปมถ่ายวิดีโอไว้
หนูไม่เคยอ่ะ
เล็กๆ อันเนี้ยไม่เคยดีมาก เป็นเด็กดีมาก แต่ถ้าโตขึ้นก็ต้องไม่ทำ
หนูไม่เคยเป็น หนูก็ไม่ทำ
นะคะพ่อแม่พูดเถียง
ชมพู่ ไม่ต้องพูด
นะ พ่อแม่บางครั้งไม่ให้อะไรเรา ไม่พอใจกระทืบเท้าเดิน พ่อแม่บอกว่าไม่ได้ หนูต้องทำอย่างนี้ก่อน ต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อน ถึงจะดูทีวี ไม่พอใจกระทืบเท้า เดินแรงๆปิดประตูปั้ง
โอ้
ใช่ไหม พ่อแม่สอนหรือเตือนทำเสียง เนี่ยได้ปะ
ไม่ได้
เคยทำใช่ไหมครูรู้
ไม่เคย
ในห้องนี้ต้องมีคนเคยทำ